สวัสดีค่ะ มาอัปเดตจุดชมบั้งไฟพญานาคนะคะ ในวันออกพรรษา วันที่ สิบ ตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ตรงกับขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด นะคะ ว่ามีกี่จุดที่ไหนบ้างค่ะ ที่จังหวัดหนองคายนะคะ ได้แก่วัดหลวงเจติยาราม อำเภอโพนพิสัย วัดจอมนาง อำเภอโพนพิสัย จุดชมบั้งไฟสวนพญานาค อำเภอโพนพิสัย วัดมัชฌิมาวาส บ้านหนองกุ้งเหนือ อำเภอโพนพิสัยค่ะ วัดน้ำเปนาคาราม บ้านน้ำเป อำเภอรัตนวาปี วัดอัมพติตถาราม บ้านท่าม่วง อำเภอรัตนวาปี จุดชมบั้งไฟพญานาค บ้านตาลชุม อำเภอรัตนวาปี วัดศรีทอง บ้านหนองแก้ว อำเภอรัตนวาปี วัดโพนแสน บ้านโพนแพง อำเภอรัตนวาปี ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ มากันต่อนะคะ จุดชมบั้งไฟพญานาคที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ ลานพญานาค เทศบาลตำบลปากคาด วัดสมนาพร บ้านท่าสีไค อำเภอบึงโขงหลง และต่อด้วยที่จังหวัดนครพนมนะคะ มีหนึ่งจุดนะคะ ก็คือท่าเรือ อำเภอบ้านแพง บ้านโพไซค่ะ ค่ะ ใกล้และสะดวกจุดไหนก็เชิญแวะเที่ยวชมงานบั้งไฟได้เลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ